สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญแปลก ทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ ทางช่องสมาคมชาแนล ก็ จะมาให้ข้อมูล เหรียญ ที่มีความนิยม หลายๆคนหลายๆนักสะสม หลายๆช่อง ก็ ซื้อเก็บกัน เป็นเหรียญพศ ผลิตน้อยหายาก แต่ก่อนที่จะไป ติดตามข้อมูล ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ช่องของเราก็จะมีคลิป มีกำลังใจทำคลิป ให้ท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชม ตลอดไปไม่ว่าจะเป็นคลิป เหรียญแปลก คลิปเหรียญพศผลิตน้อยหายาก คลิปเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ ทางช่องของเราก็มีหลากหลายที่จะนำมาให้ FC ได้รับชมกัน ก็มาชมเหรียญนี้ วันนี้ก็มีอยู่3เหรียญ เป็นเหรียญที่ นักสะสมกำลังเริ่มเก็บกัน เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ10รุ่นเก่า พระเศียรเล็ก ปีพ.ศ. 2540 เหรียญนี้ก็ผลิต จำนวน9ล้านเหรียญ ทำไมนักสะสมถึงต้องเก็บ จำนวนการผลิตเยอะ ก็คือ เหรียญของรัชกาลที่9มีข่าวมีกระแส ทางกรมธนารักษ์ จะเก็บกลับคืน เพื่อล้อมใหม่ หลายๆคนก็เลยต้องเก็บ คือ จำนวน9ล้าน เขาก็จะถือว่า ไม่เยอะจนเกินไป นะครับ หลายๆ คนก็เริ่มเก็บตั้งแต่ปี 40 นะครับ เหรียญต่อมานะครับ เหรียญต่อมาก็เป็นเหรียญที่หาเก็บเช่นกันสำหรับนักสะสมรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ก็จะเป็นปี พ.ศ. 2542 เหรียญนี้ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญ จำนวนการผลิตไม่ถึง 2 ล้าน อยู่ที่ 1,030,000 ประมาณนี้นะครับ ถ้าข้อมูลไม่ตรงไม่แม่น ก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ทางช่องของเราก็มีเยอะ ก็ไม่ได้เก็บ ตอนนั้นทางช่องของเราก็ขายเหรียญละ 30 บาท หลายปีมาแล้ว สำหรับปี พ.ศ. 2542 ชนิด 10 บาท แต่ตอนนี้นะครับเขาก็เริ่มจะเก็บกันนะครับ นี่ก็อีกเหรียญหนึ่ง ตระกูลเหรียญ 10 บาท พระเศียรเล็ก เหรียญนี้จะเป็นปี 2543 ก็ไม่ถึง 2 ล้านนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500,000 1,600,000 สำหรับปี พ.ศ. นี้นะครับ ราคาก็เกินหน้าเหรียญนิดๆ ปัจจุบันเขานิยมเก็บกัน หายากพอสมควรนะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญเดียวนี่แหละนะครับ ก็นำมาทำคลิปให้ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญได้รับข้อมูลกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ